แล้วม้วนม้วนก็คือยันมหาอุดอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ ยันข้างหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ยันข้างหลังเนี่ยนะฮะ
ที่โชว์เมื่อสักครู่นี้
ตัวอะไรนะตัวอะ
ตัวอะแล้วก็ม้วนเขาเรียก
แล้วก็ม้วน
เหมือนเป็นยัน
ฮะ
อ๋อแล้วเห็นเมื่อกี้นี้เห็นมีแหวนพิรอดด้วยใช่ไหม
มหาอุด
ใช่ครับท่านทำเครื่องรางหลายอย่างพวกตะกรุด
อย่างเช่นตะกรุด
แล้วก็พวกผ้า
พระประเจียด
ประเจียดอะไรเงี้ยฮะ
พระประเจียดแล้วก็แหวนพิรอด
แหวนพิรอด
อ๋อพวกนี้หายากไหมเด่น
ก็หายากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพวกเหรียญมันจะ
อ๋อ
เป็นอะไรที่
หายากกว่านิยม
นิยมกว่า
ใช่นิยมกว่าเป็นเหรียญมันจะมีเหรียญก้นแมงสาบอีกอย่างหนึ่งที่เป็น
กว่ามันเป็นมาตรฐานว่างั้นเถอะ
เป็นยังไงฮะ
อ๋อ
มันจะเป็นคล้ายๆตูดแมงสาบวันนี้ผมไม่ได้นำ
คล้ายๆเห็นว่าเป็นอย่างเงี้ย
แหลมแหลมเหรอ
ลงมาเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
แหลมๆ ใช่ฮะ
อ่า
อ๋อเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
ใช่
มีชินราชสองหน้า
ครับ
มีเหรียญยันหล่อเป็นน้ำเต้าอย่างเงี้ยท่านทำพระออกมาค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเหรียญที่นิยมสุดก็คือเหรียญนี้นี่คือเหรียญรุ่นแรก
ก็คือเหรียญเสมากับ ใช่ที่มีราคานะฮะที่มีราคา
อ่าฮะ โอ้โห
เราไปที่
นี่คือหนึ่งในห้าเสือ
1 ใน
ห้าเสือ
เหรียญปั๊ม
5
ใช่ครับ
เกจิต่อไปซึ่งไม่พูดถึงองค์นี้ไม่ได้หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตครับที่อยุธยานะฮะจริงๆองค์นี้อยากจะพูดถึงก่อนด้วยซ้ำ
อ่ะ เกจิที่ตอน ไม่ได้เลย โอ้โห พูดถึงจะเป็นจักรพรรดิคือเป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีพระเหรียญ
เบญจภาคีใช่ครับ
ครับ
เลยต้องขอโอ้โหขออนุญาตพี่ถือเองเนาะ
พี่พงศ์ดีกว่าดีแล้วเหรอฮะ
โอ้โห
โอ้ยถือมั่นๆนะครับผม
นี่ครับผมท่านผู้ชม
งั้นระหว่างพี่พงศ์โชว์
นี่คือเหรียญแท้ๆของหลวงพ่อกลั่นวัดพญาที่เด่นของเด่น
พี่เด่นเล่าให้ฟังหน่อย หลวงพ่อกลั่นดังด้านไหนยังไง
ท่านเมื่อก่อนท่านจะเป็นเหมือนนักเลงคุมลูกน้องเยอะนะฮะ เป็น มีลูกน้องแล้วตอนหลังท่านก็ มาบวช
อ๋อเหมือนเป็นเสือมาก่อนแล้วมาบวช
เป็นเสือเป็นแบบ เรียนกระบี่กระบองและตัวท่านเองก็จะท่านจะเป็นคนมีเมตตานะฮะเพราะว่าท่านจะฉันข้าวรวมกับ พวกสุนัขพวกอะไรอย่างเงี้ยกานกกามากินท่านก็ไม่ว่ามาจิกกินข้าวในบาตรในอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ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  อ่า อ่า
แต่ตัวท่านเองอ่ะพุทธคุณก็จะโดดเด่นเรื่องความคงกระพันชาตรีซะมากกว่า
คล้ายๆกับหลวงพ่อขันเหมือนกัน
คล้ายๆเหมือนกัน
แต่ว่าหลวงพ่อกันนี่ท่านเป็นพระยุค
ครับ
เป็นพระยุคต้นยุค
ต้นยุคก่อน
อันนี้
ก่อนหลวงพ่อกันนะฮะ
มีภาพให้ดูอยู่หน้าจอนะฮะนี่คือหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะครับ
นี่
จะยุคเก่ากว่าหลวงพ่อขันนะครับ
เหรียญที่แสดงเมื่อสักครู่นี้ประมาณปีไหนครับ
2469 ครับมันจะมี3พิมพ์นะ
โอ้โห ทานโทษอันไหนฮะ
เดี๋ยว ทำไมตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะ
เก่ามากอะ สภาพดีมากเลย
โอ้ตกโอ้โหถ้าพี่ตกใจเลย
ผมตกใจอ่ะขอดูหน่อยนะฮะ
อันนี้ครับอันนี้ครับ
อ๋ออันนี้นะฮะ โห2469นะคุณผู้ชมนี่เลี่ยมเพชรมาเล่ย
พุทธคุณสักกี พุทธคุณเนี่ยเหรียญนี้
อันนี้หลักล้านนะครับ
หลักล้านพุทธคุณเลยนะ
ต้องเอามือประคองไว้นี่หลักล้านนะฮะ
รถคันหนึ่งเลยนะน้องตูนนะเบนซ์คันหนึ่งได้เลยนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ นี่หลักล้านพุทธคุณนะไม่รวมกรอบที่เลี่ยมอยู่นะ
ไม่รวมแค่เหรียญอย่างเดียว
ถ้ารวมนี่น่าจะเกินนะฮะ โอ้โหเอาละเดี๋ยวโชว์ไม่มีด้านหลังเลี่ยมแล้ว
หลังไม่มีครับหลังเป็น หลังเลี่ยมเป็นนี้
ครับ
คือเป็นเหรียญเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระเหรียญด้วยน้องตูนและเป็นที่ใฝ่ฝันหาของทุกๆคนโดย
โอเค
ของเซียนเหรียญใช่ครับ
เฉพาะคนอยุธยา
ได้มาจากไหนหลวงพ่อกันเหรียญนี้
เหรียญนี้ได้ที่บนพันทิพย์นะครับ
อ๋อเหรอ
พันทิพย์งามวงวาน
นานหรือยังฮะที่ได้มา
ไม่นานเท่าไหร่
แต่ว่าพี่ว่าไม่ใช่ เด่นไม่ให้มีเหรียญเดียวนะเท่าที่พี่รู้มาเนี่ยเด่นมีหลายเหรียญใช่ไหม
เหรอ
มีหลายเหรียญครับ
แต่เหรียญนี้คือโดดเด่นที่สุด
แต่มันก็ ครับ
ก็เลยหยิบมาแสดงในวันนี้นะครับ
โอ้โหเดี๋ยวครับได้ข่าวแล้วมีพอรู้ประวัติหลวงพ่อไหมพี่เคยรู้ว่าท่านมีลูกศิษย์ท่านบางคนแบบ เหมือนกับท่านมีลูกศิษย์ไม่ได้ถ้ามีแล้วท่าน
ฮะ
เคยอ่านประวัตินะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะเคยบอกว่าเคยอ่านประวัติลูกศิษย์ท่านเนี่ยถ้าเรียนวิชากับหลวงพ่อแล้วเนี่ยถ้าเกิดถึงจุดแล้วมันจะ
ยังไงฮะ
จะร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
จะแบบว่า
คือมันก็เป็นประวัติที่เล่ามาอย่างเงี้ยผมก็ได้ยินมาเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะเพียง
ใช่ไหม นะ แต่ว่ามีลูกศิษย์คนเดียวที่อยู่ที่บอกว่าเป็น
อยู่กับหลวงพ่อได้
ก็คือหลวงพ่ออั้น
อั้น
หลวงพ่ออั้นใช่ไหม
ซึ่งหลวงพ่ออั้นวันนี้มีมาพูดถึงด้วยไหมหรือ
ไม่มี
ไม่มี
ยังก่อนติดไว้ครั้งต่อไป
เอานี้เอาอาจารย์ก่อน
งั้นมาท่านที่3องค์ที่ 3หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ
นะครับผม ครับ โอ้โหอันนี้เลยที่เหรียญที่พระที่บอกว่าเด่นภาคภูมิใจที่แบบว่าครั้งที่สองที่แบบว่า
เหรียญไหนฮะ ที่เล่าเมื่อเบรกที่แล้ว
รู้ว่าตัวเองผ่านแล้ว
ก็คือหลวงพ่อจงนี่แหละ
พระจง
เหรียญนี้เหรียญนี้เหรียญนี้
โชว์นิดนึง
นี่ก็เหรียญนี้นะ
อันนี้ด้วยน้องตูนเหรียญก็ไหลเงิน
ครับ
นี่จะสร้างในพ.ศ. 2485
2485 หลวงพ่อจง
ครับสร้าง
อันนี้ใหม่กว่า
นี่เป็นพระอยู่ในยุคของหลวงพ่อขันใช่ไหม
ปีเดียวกัน
ครับ
ครับครับ
ไม่หลวงพ่อกันนี่คืออาวุโส
รุ่นพี่
รุ่นก่อน
สุด
อาวุโสสุด
หน้า
อาวุโสสุดอันนี้คือเหรียญอะไรฮะ
อาวุโส เหรียญหน้าเล็กครับ
เหรียญหน้าเล็กมีหน้าเล็กหน้าใหญ่
หน้าเล็กหน้าเล็กหน้าใหญ่หน้าใหญ่จะมีราคา
แล้วของที่ผมถืออยู่นี่แหละฮะ
และส่วน ของน้องตูน
อันนี้เป็นเงินลงยาปี85เหมือนกันฮ
ปี
เป็นเขาเรียก
ะแจกกรรมการ
2485
อ๋ออันนี้คือเหรียญพัดยศป่ะเขาเรียกพูด
เขาเรียกเหรียญหยดน้ำ
อ๋อเหรียญหยด
หยด
อ๋อนี่
น้ำ
น้ำ
ทรงจะเป็นหยดน้ำ
ครับเงินลงยา
อันนั้นปี 85
ปี
นะครับ
แล้วเหรียญ
85ครับ
ดูด้านหลัง
ที่พี่ถืออะ เหรียญนี้
อันนี้เขาเรียกเหรียญหน้าเล็กครับ
อ๋อเหรียญหน้าเล็กปีอะไรฮะ
หน้าเล็กปี85 เหมือนกันครับ
ปี 85 เหมือนอ๋อออกพร้อมกันเหรอฮะ
ครับ ออกพร้อมกันครับ
อ๋อเหรอออกพร้อมกัน2 รุ่นเลย
อ๋อมีหน้าเล็กหน้าใหญ่
ใช่ครับ
หลวงพ่อจงนี่ท่านเด่นพุทธคุณท่านเด่นไปทางไหนฮะ
ของผมนี่มีด้านหลังเป็นรูปยัน ครับ
ท่านแคล้วคลาดครับคงกระพันชาตรีท่าน
บอก
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้หมด
ใช่ฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่ดังๆของท่านมี
ส่วนมากใน5องค์เนี้ยเน้นหนักเลยคือคงกระพันชาตรีเลย
ครับ ใช่แล้วลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อจงที่เรารู้จักกันดี
ทุกองค์เลย
พอมีชื่อเสียงหน่อย
นี่หลวงมีพอมีชื่อเสียงนี่รู้จักใครมี
พวกหลวงพ่อมีวัดมันวิชัยอะไรอย่างพวกนี้
อ๋อ หลวงพ่อมีแล้วท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออะไรฮะหลวงพ่อจงอะ
ท่านก็เพิ่งมรณะไปแล้ว หลวงพ่อจงนี่ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอ
อ๋อโอ้โหหลวงพ่อสุน
ก็บางบานเหมือนกัน
ใช่ครับผมจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่า
วัดมารวิชัยนี่อำเภอเสนา
ใช่หลวงพ่อสุนนี่เก่งมากเลยนะ
เพราะใช่ครับครับ
อ๋อ
ครับเน้นในเรื่องคงกระพันชาตรี
แล้วหลวงพ่อจงนี้ก็มีพวกเครื่องรางด้วยเช่นอะไรเครื่องรางดังๆเสื้อยัน
มีพวกเสื้อยันตะกรุดโทน
ตะกรุดโทน
ผ้าประเจียด
พระประเจียก
แล้วพวกนั้นเราเก็บไหม
แผ่นยันปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ฮะ
นี่ที่รู้กันเด่นๆเลยคือยันปตะเพียน
ยันปลาตะเพียนครับ
พี่เด่นเก็บเหมือนกันไหมหรือเก็บเฉพาะเหรียญ
มีครับมีครับ
วันนี้เอาเรื่องเหรียญก่อนนะฮะ
นะ
คุณณรงค์ฤทธิ์ถามเรื่องหลวงพ่อกลั่นเหรอครับมาคุณณรงค์ฤทธิ์มาเลยสวัสดีครับ
หลวงพ่อกัน ครับผมอ๋อสวัสดีครับพี่ณรงค์ฤทธิ์
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับผมเชิญครับ
สวัสดีทั้งสามคนครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เชิญครับ
ผมอยากทราบว่าจุดตายของหลวงพ่อกันอยู่ตรงไหนครับ
จุดตายเลย
จุดตาย ผมว่ามันต้องดูรวมๆกันนะครับ
เมื่อกี้นี้เด่นเคยพูดไปแล้วเนาะ
คือมันต้องดูรวมอะฮะอย่างสมมุติว่า
เพราะว่าที่ผมมีอยู่นี่ถูกจุดหมดทุกอย่างครับ
เหรอถูกจุดแล้วยัง
ครับผม
ถูกจุดนี่คือดูเปรียบเทียบกับในหนังสือใช่ไหมพี่ณรงค์ฤทธิ์
ใช่ครับผมใช่ครับ
แล้ว พี่ณรงค์ฤทธิ์เคยเห็นเหรียญแท้ไหม
เหรียญแท้ผมไม่เคยเห็นครับ
อันนี้คือข้อสำคัญเลยนะพี่ณรงค์ฤทธิ์นะ ถ้าเกิดพี่ณรงค์ฤทธิ์เคยเห็นเหรียญแท้แล้วเหรียญที่พี่ณรงค์ฤทธิ์มีเนี่ยเหมือนกับเหรียญแท้ถูกจุดทุกอย่างเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
เป็นของแท้
เหรียญที่ของพี่ณรงค์ฤทธิ์อาจจะเป็นของแท้
เอาแต่ถ้าเขาเทียบจากหนังสือแล้วไม่เคยเห็น
คือผมอยากทราบว่าเนื้อฮะ เนื้อของเหรียญ
เนื้อของเหรียญก็จะเป็นพวกเนื้อทองแดงนะครับ
เท่านั้นเองฮะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเกิดมันออกเป็นสีดำอย่างเงี้ยมันก็คือทองแดงแต่มันแก่เงินเพราะว่าตอนการรีดทองแดงสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีผสมตกตรงไหนที่แบบมีเงินส่วน
ครับ ก็เติม
อ๋อ
ผสมมากหน่อยก็จะ
คือผสมรวมๆกันใช่ไหมเนื้อโลหะรวมๆกันใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ณรงค์ฤทธิ์ดูเหรียญแท้แต่มันอาจจะไม่ชัดท่าหน่อยนะครับผม นะครับตากล้องช่วยส่องนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะสไตล์นี้พี่ณรงค์ฤทธิ์เห็นไหม
นี่ฮะ นี่คือเหรียญแท้นะครับพี่ณรงค์ฤทธิ์
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
อ้าว พี่แล้วพี่ณรงค์ฤทธิ์อยู่หน้าจอไหม
เห็นครับเห็นครับเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาไปใกล้ๆใกล้ๆนิดนึง
ครับผมเนื้อเดียวกันครับ
เนื้อเดียวกันนะ
ครับผม
จริงๆแล้วมันก็เนื้อเดียวกันแต่มันแยกไม่ได้หรอกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าพี่ณรงค์ฤทธิ์เนี่ยเห็นเหรียญแท้เนี่ยพี่ณรงค์ฤทธิ์จะย้ายเอาง่ายๆพี่ณรงค์ฤทธิ์มีเวลาโทรหาเด่นหรือว่าขึ้นมาหาเด่นบนพันทิพย์งามวานเดี๋ยวจะเบอร์ขึ้นเบอร์คุณเด่น
ผมไปไม่ถูกเลยครับเนี่ย
พี่อยู่ที่ไหนอะพี่ณรงค์ฤทธิ์อยู่ที่ไหน
อยู่บางนาครับ
อยู่บางนา
ทางด่วนเลย
ขึ้นทางด่วนมาลงงามวงวานเลยถึงห้างเลย
ถึงเลย ง่ายมากเลย
ครับพี่
ครับผม
โทรหาเลยโทรหาพี่เด่นก็ได้แต่ว่าถ้าจะสะดวกสุดมาหาเด่นที่บนพันทิพย์เลยเด่นจะอยู่ทุกวัน
ครับ
แต่โทรมาถามก่อนนะเพราะว่าเด่นก็อยู่อยุธยาเขาเด่นคุณเด่นจะวิ่งไปกลับใช่ไหม
นัดหมายก่อน
ครับ
พักอยู่อยุธยาใช่ไหม พี่ณรงค์ฤทธิ์ถือเหรียญเนี้ยถือเหรียญของพี่ณรงค์ฤทธิ์มาหาเด่นที่พันทิพย์ได้แล้วมาเปรียบเทียบกับของเด่นเลยเดี๋ยวเด่นจะให้คำแนะนำให้นะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณพี่ณรงค์ฤทธิ์นะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวฮะเดี๋
นี่
ครับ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 ได้ครับได้ครับได้ครับ
ยว คือผม มีทั้งเหรียญ มีทั้งรูปหล่อหลวงพ่อเงินมีทั้ง
นะ
หลวงปู่เอี่ยม อยู่ตอนนี้ฮะ
วัดสะพานสูงหรือวัดหนังครับ
วัดสะพานสูงครับ
เอามาให้หมดเลย เด่นตอบได้หมดเลยครับ
ครับผมครับ
พี่ณรงค์ฤทธิ์ติดมาให้หมดเลยครับเหรียญอะไรที่พี่ณรงค์ฤทธิ์สงสัยเหรียญหลักๆทั้งหลายที่พี่ณรงค์ฤทธิ์มีนะ
พกมาเลย
ติดมาให้หมด
อืม